เปิดเป็น store ใหม่ปีนี้นะคะ หลังจากที่ทุกคนทราบก็คือ New Normal ก็ไม่ได้มีการเปิด วันนี้เราก็ถือฤกษ์ในการเปิด store ใหม่เป็น store ที่ แปดสิบห้า นะคะ ที่เราอยากที่จะขยาย store เพื่อที่จะเข้าถึงผู้บริโภคกำลังการซื้อในโซนนี้ก็คือโซนรังสิตปทุมค่ะ
ค่ะ เราเปิด อ่า มีความพิเศษอะไรแตกต่างจากที่อื่นอะไรมั่งไหมคะ
จริงๆ อันเนี้ยจะเห็นว่าแผนการเปิด store ก็มีอยู่แล้วเนาะแต่ว่าปีนี้มีเหตุการณ์พิเศษที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของโควิด
อืม อืม
New Normal
อืม
เราก็ได้เอาเอ่อศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป
อืม
New Normal ตรงเนี้ยเข้ามาประยุกต์ แล้วก็ apply ในการเปิด store นี้มากขึ้นจากที่คุณไม้เมื่อกี้เนี้ยเอ่อ walk ไปแล้วนะคะว่าคุณจะเห็นว่าตั้งแต่ผลิตภัณฑ์เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เอ่อใช้เพื่อหลัง
อืม อืม
New Normal มากขึ้น คุณจะเห็นเนาะว่ามีหลาย ๆ ผลิตภัณฑ์ที่เอามาประยุกต์ใช้ที่ตรงกับความต้องการผู้บริโภค ไม่ว่าจะเป็นพวก small appliance ที่คนอยู่บ้านมากขึ้นทำ cooking ทำกิจกรรมมากขึ้น คนจะทำกิจกรรมที่อยู่ในบ้านตลอดเวลา
อืม
ก็จะมีสินค้าที่เราพัฒนาเพื่อมาตอบโจทย์ เพื่อให้ใช้ชีวิตที่อยู่ในบ้าน New Normal มากขึ้นนะคะอันนี้คือเรื่องที่หืนึ่งเรื่องของสินค้า
อ ม
เรื่องที่สองในเรื่องของการจัดเรียงสินค้าจะเห็นว่าเอ่อเราจะเน้นในเรื่องของความต่อเนื่องสำหรับกลุ่มสินค้าจาก
อืม อืม อืม
cooking ก็ไปเป็นจานชามหรืออะไรอย่างเงี้ยให้มันื
อืม อ ม
เอ่อต่อเนื่องกันแล้วผู้บริโภคก็จะรู้สึกว่าช้อปปิ้งสะดวกสบายมากขึ้น smooth ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเรื่องของการจัด
อืม
layout แล้วก็เรื่องของ mood and tone ของ store เองเนี่ยเราก็พยายามที่จะทำให้มันเอ่อ clean minimal มากขึ้น แล้วให้ลูกค้าเนี่ยเข้าถึงในเรื่องของการสื่อสารในการที่เราอยากจะสนับสนุนเรื่องการขายโปรโมชั่นสินค้าหรือแม้กระทั่งแคมเปญอะไรต่างๆ
อืมอืม อืม
ในร้านอันนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์ของ store ใหม่
อืม อืม
ๆ ที่เราทำขึ้นนะคะ
อืม เห็นมีแบบว่าแนวรักโลกด้วย มี
อ๋อใช่
ใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นกลุ่มสินค้าที่ทางโฮมโปรเนี่ยพัฒนาอยู่แล้วค่ะ เรื่องของ Eco Choice เนี่ยเราทำมาตลอดร่วมกันกับคู่ค้า เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นของใหม่เลยแต่ว่า
อ๋อ
store เนี้ยอย่างที่เรียนนะคะมันเป็นรูปแบบใหม่เราเลยการการ grouping แล้วก็ทำ signage ให้ลูกค้าเห็นชัดเจน
อืม
เพราะว่าลูกค้าเนี่ยมีกลุ่มที่concern เรื่องสิ่งแวดล้อมเวลามาก็จะหาสินค้ากลุ่มนี้เพื่อจะเห็น
อื
แล้วก็จะทำให้หาง่ายขึ้น
ม ๆ อืม
การการอย่างที่คุณคุณสาวนีเรียนนะคะว่ามันจะมีการ grouping ให้เลือกหาง่าย ไม่ต้องเดิน เพราะว่าบางทีเนี่ยเมื่อก่อนเราแบ่งโดยตามที่หลักการคิดของทางเราเอง แต่ตอนนี้เราแบ่งตามเอา customer เป็นตัวตั้งเอาลูกค้าเป็นตัวตั้งว่ามาแล้วอยากได้อะไรซื้ออะไรต่อเนื่อง
อืม อืมอืม
นะคะมาจากการเรียนรู้พฤติกรรมของลูกค้า
อืม
จริงๆไอ้ Eco Choice เราอะมีมีมานานอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าลูกค้าเนี่ยมา
อืม
store เนี่ยอาจจะยังไม่ชัดหาของไม่เจอเราก็มีการทำให้มันชัดเข้าใจเพราะว่าจะมีกลุ่มลูกค้าที่เขา
อืมอืมก็หาเป็นมุมเลย อืม
concern แล้วเรียนตรงๆว่าพฤติกรรมก็จะ
อืม
concern เรื่องเนี้ยเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็
อืม อื อ ๆ ๆ ๆ
New Normal เนี่ยมันก็มีพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เออฉันต้องรักโลกฉันต้องอะไรมากขึ้น
อืมอืมๆ
เพราะว่ามันเหมือนกับมาใกล้ตัวเรามากขึ้น
อืม อืม
ก็ grouping ให้ลูกค้าชัดขึ้น
อืม อา สุดท้ายอยากให้ฝากสำหรับโฮมโปรสาขารังสิต
ก็อยากจะฝาก
เออ
โฮมโปรสาขานี้นะคะ เป็นสาขาใหม่ที่เราตั้งใจทำถึงแม้ว่าจะเกิด
เออ
New Normal อะไรก็แล้วแต่เราก็ไม่หยุดยั้งในความตั้งใจเราที่อยากจะเอ่อเปิดสาขาแล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะบริการลูกค้าเข้าถึงลูกค้าในชุมชนให้มากขึ้นก็ฝากด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในอนาคตมีเปิด plan เปิดที่อื่นอะไรอย่างนี้ไหมคะ
มีค่ะ คือปีนี้อย่างที่คุณโสเนียเรียน ถ้าเป็นหลายที่เนี่ยธุรกิจก็คงจะแบบไม่มีการขยาย
เออ เออ
แต่เรายังทำแผนธุรกิจเดิม
อืม
นะคะ แล้วยังมีขยายสาขา เพราะว่าเราอยากให้เข้าไปถึงชุมชนของลูกค้า เพราะไม่งั้นถ้าลูกค้าแถบเนี้ยจะเข้าซื้อสินค้ากลุ่ม Home Improvement เนี่ยต้องเข้าไปถึงที่แถวฟิวเจอร์พาร์ครังสิตที่เป็น store
อืมอืม
store แรกของเรา การที่เราออกมาข้างนอกเนี่ยลูกค้าไม่ต้อง
อืม
แล้วเรามาอยู่ในศูนย์การค้าที่เป็น Market Village ของเราเองด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเป็น
อืม
community size ใหญ่ที่ตอบโจทย์แล้วร้านที่มาหลายๆอย่างที่มาเนี่ยที่โฮมโปรมีมันเป็น combination ที่มาแล้วครบจบในที่เดียวจริงๆ จะมาซื้อสินค้า Home Improvement ปรับปรุงตกแต่งบ้านหรือซ่อมแซม แล้วก็รับประทานอาหารที่จอดรถก็สะดวกไม่ต้องไปวนหา มาถึงจอดได้เลยนะคะเลยอยากให้ชวนกันมาเยอะๆ
อืม
แล้วร้านค้าที่มาเนี่ยได้บอกว่าร้านค้าดี สินค้าที่โฮมโปรอย่างที่เมื่อกี้พาดูเนี่ยเป็นสินค้าใหม่ที่บางสาขาอาจจะยังไม่มีด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อชาวรังสิตเลยโดยเฉพาะค่ะ
อืม โอเค โอเคค่ะเดี๋ยวยืน insert แป๊บนึงนะคะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวยืนยืนตรงนี้สักครู่ค่ะ
ค่ะ